ชุมชนตอแหล เรื่องก็มีอยู่ว่า หนูก็เป็นชาวบ้านธรรมดา ก็แต่ก่อนก็ทำมาหากินกัน ทำสวนทำนา ก็ทำโรงงานกันทุกบ้านทุกหลังคาเรือน แต่ก่อนก็มีผู้ใหญ่บ้าน ก็มีความสุขดี ไม่มีเรื่องวุ่นวายต่างๆ เพราะผู้ใหญ่บ้านเขาก็จะดูแลลูกบ้านของเขาเป็นอย่างดี และก็มีอีกหน้าที่หนึ่ง ก็มีกำนันที่ถือว่าช่วยดูแลลูกบ้าน แต่มายุคนี้ ยุคชุมชน หนูว่ามีชุมชนทำให้วุ่นวาย สารพัดใส่หน้ากากเข้าหากัน ชุมชนก็ส่วนใหญ่ต้องใช้คนทำงานหลายตำแหน่งวุ่นวาย ตำแหน่งต่างๆ ก็ไม่ได้มาช่วยอะไรหรือดูแลชาวบ้านในชุมชนหรอก มันก็แค่ทำเอาหน้า ในวันที่มีคำสั่งแล้วมันก็ทำให้คนเคยอยู่แบบพี่น้องต้องแตกแยกวุ่นวาย เพราะมันจะต้องการรายชื่อในเวลา เพื่อเอาไปของงบนู่นนี่นั่นหรือของอะไรต่างๆ ก็ที่มันอยากได้ แต่มันไม่ได้เอามาให้คนในชุมชน มันขอมาเพื่อตัวของมันเอง แล้วการที่มันดูจะได้เป็นเจ้าหน้าที่ นี่แหละ ดีเหมือนมันจะยิ่งใหญ่ความตอแหลของมันก็ออกจากสันดานของมัน เวลาที่ทางหน่วยงานเขาอยากจะแจกของ อีพวกตอแหลมันก็จะให้แต่พวกของมัน คนที่ไม่ใช่พวกมันอย่าหวังว่าจะได้ ก็คือมันชอบเล่นพวก มันไม่มีความยุติธรรมสักนิด เพราะการกระทำแบบชุมชนไม่ใช่ความสามัคคีนะ มันคือทำเพื่อเอาหน้ากันนะ รายงานถ่ายรูป เพื่อให้ดูดี แต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้สนใจชาวบ้านหรอก ชุมชนไม่ได้สร้างความสามัคคี มีแต่เล่นพวก แล้วอย่างนี้ดีหรือคะ พี่น้อง ระบบแบบนี้ระบบผ่านเงินรัฐบาลเพื่อลงมาเข้ากระเป๋าพวกนี้ รวมหัวกันกับหน่วยงานของรัฐต่างๆ ไล่กันลงมาเป็นทอดๆ แล้วพวกมันก็มีเงินเดือนกัน เปลืองภาษีแบบไม่มีประโยชน์อะไร ก็ในเมื่อคนก็ต้องหากินกันเอาเอง แล้วพวกนี้จะมาทำอะไรให้ไหม มาสร้างอาชีพอะไรให้ไหม ไม่มีเลยค่ะ มีแต่จะคอยงบประมาณเพื่อเงินใส่กระเป๋า สุดท้ายนี้อยากจะถามความคิดเห็นของคนที่ได้รับอะไรตั้งแต่มีชุมชน สวัสดีค่ะ